โครงการการเฝ้าระวังและป้องกันแนวคิดหัวรุนแรง สนับสนุนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีกอรมน และกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า เป็นหน่วยงานเจ้าภาพในการดำเนินงาน โครงการการเฝ้าระวังและป้องกันแนวคิดหัวรุนแรง มีเป้าหมายในการเสริมสร้างความเข้าใจ ไม่มีแนวคิดในการแบ่งแยกดินแดน หรือแบ่งแยกการปกครองตนเอง และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความทัดเทียม และมีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหารุนแรงในพื้นที่ นอกจากนี้ได้มีกิจกรรมรองโดยการส่งเสริมและเผยแพร่ความจริงที่ถูกต้อง เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหา โดยมุ่งเน้นกิจกรรมในกลุ่มเด็ก เยาวชน ครู และผู้ปกครองในการเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีผลจากการดำเนินโครงการการเฝ้าระวังและป้องกันแนวคิดหัวรุนแรงเป็นตัวชี้วัดดังนี้ หนึ่งระดับของการมีส่วนร่วมกับภาครัฐในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มมากขึ้นร้อยละสามสิบ สอง กลุ่มเป้าหมายคดีความมั่นคงเข้าร่วมกิจกรรมต่อต้านความรุนแรงเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ สาม จำนวนของผู้เห็นต่าง ผู้ต้องขังคดีความมั่นคงลดลงจากปีก่อนร้อยละสามสิบ สี่ จำนวนเป้าหมายลดแนวคิดหัวรุนแรงเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ ห้าจำนวนเครือข่ายเชิงบวกแบบบูรณาการระดับหมู่บ้านเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ การประเมินผลไตรมาสสามคิดเป็นร้อยละแปดสิบสี่ การแก้ไขปัญหาของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นไม่ได้เป็นภารกิจของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่เป็นการผสานพลังของทุกคนที่จะต้องยึดมั่นเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาบ้านเมืองไปสู่อนาคตที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ